ต่อไปคุณจรัสคุ้มไข่น้ำ
กราบเรียนท่านประธานสภาที่เคารพ กระผมนายจรัสคุ้มไข่น้ำสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร จังหวัดชลบุรีเขตหกพรรคก้าวไกล ขออนุญาตหารือท่านประธานเรื่องความเดือดร้อนของพี่น้องประชาชนชาวชุมชนบ้านแหลมฉบังตำบลทุ่งสุขาอำเภอศรีราชา จังหวัดชลบุรี ปัญหาเรื่อง ถนนเลียบชายฝั่งทะเลบริเวณ อู่ต่อเรือบริษัทยูนิไทยใกล้ๆกับท่าเรือแหลมฉบัง ขณะนี้มีความชำรุดทรุดโทรมเสียหายเป็นอย่างมาก ระบบท่อระบายน้ำก็อุดตันมีระยะทางประมาณ หนึ่งจุดห้า กิโลเมตร เป็นพื้นที่เศรษฐกิจของชุมชน มีการค้าขาย ของฝากอาหารทะเล และก็อาหารอื่นๆทั่วไป เป็นพื้นที่อยู่ในความรับผิดชอบของการท่าเรือแหลมฉบัง ซึ่งเป็นเส้นทางหลักที่พี่น้องประชาชน ได้ใช้ เข้าไปท่องเที่ยวและพักผ่อนหย่อนใจ และสัญจรไปมาเป็นประจำ แต่ถนนเส้นนี้ มีความชำรุดเสียหายเป็นอย่างมากครับท่านประธาน เนื่องจากถนนไม่ได้มาตรฐาน ไม่เหมาะสมกับที่ เป็นถนนเลียบชายฝั่งทะเลที่สวยงาม สมควรแก่การเป็นสถานที่ท่องเที่ยวสำหรับพี่น้องประชาชน ดังนั้นกับผมจึงขออนุญาตฝากท่านประธาน ผ่านไปยังกระทรวงคมนาคมและการท่าเรือแหลมฉบัง ให้มีการจัดสรรงบประมาณมาเพื่อดูแลแก้ไขซ่อมแซม ถนนเส้นนี้ให้ได้มาตรฐานสามารถให้พี่น้องประชาชนได้เข้าไปท่องเที่ยวและสัญจรไปมาได้อย่างสะดวกและปลอดภัยด้วยครับขอกราบขอบคุณครับ
ครับต่อไปคุณ